สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาลาวพัฒนาสูตรปลาตะเพียนครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับอีกสูตรหนึ่งแหวกแนวกว่าอีกสูตร ดั้งเดิมทั่วไป สูตรนี้มันดียังไง ผมจะให้ท่านดูตัวเลขครับ ให้ท่านดูตัวเลขที่ผมคำนวณออกมา แล้วสูตรนี้ ผมจะไม่คำนวณ ตัวเลขหลัก ที่เขาออกแบบนี้ ผมจะไม่คำนวณแบบแบบสูตรเดิมนะสูตรเดิมจะเป็นแบบนี้คือคำนวณตามตัวเลขที่เขาออกมา แต่สูตรใหม่นี้ผมจะย้อนคืนไปอย่างนี้ครับ จะเริ่มจาก สามตัวบน เนี่ยครับเริ่มจากตรงนี้ย้อนมาอยู่ข้างหน้าแล้วเอา สามตัวข้างหน้ามาอยู่ข้างหลังจะสลับที่กันครับ เอาข้างหลังไปอยู่ข้างหน้าเอาข้างหน้ามาอยู่ข้างหลัง นี่ครับ อย่างงวดที่มันออกหกสามสี่เจ็ด นี่ครับ เลขของเขาก็จะออกแบบนี้แต่ของผมผมจะเอาตัวนี้ขึ้นขึ้นก่อนและตามด้วยเลข สามตัวแบบนี้ข้างหน้าแบบนี้จะสลับกันอยู่ครับ เอาข้างหลังไปอยู่ข้างหน้าข้างหน้ามาอยู่ข้างหลัง และสูตรเดิมอ่ะ ผมจะ นับเดินหน้ามาอย่างนี้แล้วก็ลง ลงมาแล้วก็เลาะมาตรงกลางแล้วก็ เดินลงมาแล้วก็เดินหน้าไปแบบนี้เหมือนงูครับที่มันเลี้ยวอ่ะ สูตรดั้งเดิมจะเป็นแบบนี้ แต่สูตรใหม่สูตรนี้ มันเจ๋งกว่าสูตรเดิมครับ คำนวณตัวเลขกลับกัน แต่ ตัวหลักที่เราคำนวณบวกกันก็คือตีเส้นเหมือนกันหมดครับจะตีเส้นแนวเดียวแบบเดียวกันหมด บวกด้วยหกคงที่เหมือนเดิม แต่ว่าคำนวณออกมาจะเดินหน้าแบบนี้ครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอย่างเงี้ย เราจะเดินหน้าอย่างนี้เราจะไม่อ้อมแบบนี้เหมือนกับสูตรเดิม แล้วก็ตีเส้นปลาตะเพียนกลับหัวครับ ผมจะให้ท่านดูเลขเด่นเด่นสามตัวมาสองตัวเลยครับมาคู่เลย เห็นไหมครับ จะเด่นที่แปด ห้า เจ็ด สามตัวคือแปด ห้า เจ็ดเลขออกอะไรครับเจ็ด ห้า แปด เก้า ท่านดูครับแปด เก้าก็อยู่ใกล้กันเลขถ้ามันมาคู่กันสามตัวจะมาสองตัวคู่กันแบบนี้ เลขมันจะอยู่กลุ่มเดียวกันหมดเลยครับ ได้สี่ชุด งวดถัดมาก็เหมือนเดิมครับ เดินหน้าแบบนี้ เราจะไม่ย้อนตัวนี้ก็กลับตัวเลขเอาข้างหลังไว้ไว้ข้างหน้าข้างหน้าไว้ข้างหลังแล้วก็บวกกันเหมือนเดิมครับ จะได้ตัวเลขตัวเด่นคือเก้าหกแปด เห็นไหมครับ เลขออกอะไรครับหนึ่งเจ็ดแปดหก ชุดสองตัว เราแค่จับแค่สามตัวครับกลับไปกลับมาจะได้เลขสี่ชุด แล้วเข้าครับ สองตัว งวดถัดมาออกหกสามสี่เจ็ดนี่ครับเลขสามตัวนี่ครับ เลขวิ่งมาครบสามตัวครับ หกก็มาแล้วได้สี่เจ็ดเจ็ดสี่ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันเกาะกลุ่มกันอยู่ครับ ถ้ามันมีอยู่คู่กันแบบนี้มันจะเกาะกลุ่มกันอยู่ให้ท่านดูดีๆครับ จะมีสามตัวบน สองตัวล่างอยู่ครบชุดเลยครับ แล้วก็ได้เลขชุด มาดูครับว่าคำนวณแบบไหน มาดูงวดที่มันออกวันจันทร์ที่ผ่านมาที่มันออกห้าสองหกเก้านะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ สามสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งสองหกนี่ครับ สี่เจ็ด หนึ่งสองหกเป็นการ เอาตัว สามตัวบนย้อนกลับคืนมาตั้งใหม่ครับ ก็ใช้ตัวเลขตัวเดิมครับ นี่ครับ แล้วก็บวกหก มาดูครับว่างวดที่มันออก ห้าสองหกเก้าที่เราถูกหกเก้ากันนะมันออกแบบไหนแล้วได้เลขห้าสองหรือหกเก้า สิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เพราะวันสองสองครั้ง สิบสิบเอ็ดสิบสี่สิบห้า สิบห้าบวกอีกหกคงที่ก็เป็นยี่สิบเอ็ด จะนับเดินหน้าแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เริ่มใหม่ตรงนี้ครับ ห้า หก เจ็ด แปดเริ่มใหม่ครับเก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สอง ทีนี้เราก็ตีเส้นปลาตะเพียนครับกลับหัว แบบนี้ ให้ท่านดูครับเลขเด่นสามตัว นี่ครับ ห้า สอง สี่ ก็จะเด่นตรงที่ ห้าแล้วก็สองแล้วก็สี่ สูตรใหม่สูตรนี้นี่แน่นครับตัวเลข เดินดีมากครับ มาครบเลย เป็นนวัตกรรมใหม่ครับสำหรับปลาตะเพียนสูตรใหม่สูตรนี้ ท่านต้องดูให้ได้ครับ และจับคู่ครับ ห้าสอง สองห้า สองสี่ สี่สอง มันเป็นสูตรที่ลงตัวที่สุดเลยผมว่า เลขก็ออกไปที่อะไรครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ห้าสอง หกเก้า นี่ครับห้าสอง สูตรปลาตะเพียนนี่ให้ท่านเชื่อไว้เลยว่าตัวเลขมันเดินดีมากครับ นี่ครับห้าสอง แล้วหกเก้าอยู่ตรงไหน นี่ครับ ถ้าเลขถ้ามันอยู่แบบนี้มันจะเกาะกลุ่มกันอยู่อย่างนี้ครับ ให้ท่านดูสามตัวไว้ สามตัวอยู่ตรงไหนให้ท่านดูมันเกาะกลุ่มกันอยู่อย่างนั้นครับ จะได้ทั้งสองตัวบนสามตัวสองตัวล่างสามตัวบนเลย นี่ครับห้าสอง เข้าไปให้ที่ห้าสอง แล้วดูดีๆจะได้ทั้งสามตัวบนด้วยครับ เลข นี่ครับสามตัวมาสองตัวด้วย ต่อไปครับ งวดประจำวันพุธครับ ก็จะใช้สองหกเก้า เริ่มก่อนครับ สองหกเก้าแล้วก็สี่เจ็ดห้า เหมือนเดิมครับ เจ็ดสองครั้งแล้วก็บวกหก เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ เป็นสิบห้า เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ตรงนี้จะได้สี่ เก้าสิบสิบเอ็ด บวกอีกสี่สิบห้า สิบห้าบวกสี่สิบเก้า สิบเก้าบวกหก เป็นยี่สิบห้าครับ ได้ห้าเดินหน้าครับ สูตรนี้จะเดินหน้าอย่างเดียวครับ เราจะไม่ย้อนกลับไปกลับมาครับ เวลาเราเดินตัวเลข ทีนี้เราก็จะ ตีเส้นปลาตะเพียนกลับหัวครับ นี่ครับ จะได้เด่นตัวนี้ จับคู่ชุดครับ ก็จะได้ เก้าหก หกเก้า หกแปด แล้วก็แปดหก นี่ครับ ตัวเด่นก็จะมี เด่นก็มีเก้า มีหก แล้วก็มีแปด งวดประจำวันที่สิบสามครับ ทับสิบเอ็ด แล้วก็ทับหกเจ็ด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่สูตรนี้ครับ สูตร ตัวนี้ตัวเลขแน่นมากครับ แล้วก็มาเป็นคู่ชุดด้วย ก็คลิปนี้ก็เอาสูตรใหม่มาฝากครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆร่ำๆรวยๆทุกๆคนครับ ก็ใครที่เข้ามาดูมาชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ แล้วนี่คือสูตรดั้งเดิมครับ คำนวณให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ เลขเด่นคือเก้ากับศูนย์ อันนี้สูตรเดิมครับ สูตรเดิมได้แบบนี้แคปหน้าจอไว้ครับ นี่ครับสูตรเดิมครับ ตัวเลขตัววิ่งเดินดีมากครับ เลขสองตัว แล้วก็จับคู่ชุดให้เรียบร้อย ส่วนสูตรนี้สูตรใหม่ครับ อยากนำเสนอให้ทุกท่านครับ เป็นแนวทางครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ